การตลาดระหว่างประเทศและการตลาดโลก ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับสภาพแวดล้อมทางเศรษฐกิจของการตลาดระหว่างประเทศ อิทธิพลของสภาพแวดล้อมทางเศรษฐกิจที่มีต่อการตลาดระหว่างประเทศ ปัจจัยทางเศรษฐกิจของประเทศต่างๆ มีความสำคัญและมีอิทธิพลอย่างยิ่งต่อการเข้าไปดำเนินการทางการตลาดของธุรกิจ เพราะปัจจัยทางเศรษฐกิจเป็นปัจจัยพื้นฐานที่นักการตลาดใช้ในการวางแผนและตัดสินใจจำหน่ายสินค้าและบริการส่งถึงผู้บริโภคในประเทศนั้น ตัวแปรทางเศรษฐกิจส่งผลต่ออำนาจซื้อของผู้บริโภคในแต่ละประเทศแตกต่างกัน ปัจจัยทางเศรษฐกิจสำคัญที่มีผลกระทบต่อการตลาดระหว่างประเทศ หนึ่ง อัตราดอกเบี้ย หมายถึง อัตราดอกเบี้ยเงินกู้ เป็นตัวแปรทางเศรษฐกิจที่เป็นไปได้ทั้งต้นทุนและผลตอบแทน ดอกเบี้ยถือเป็นต้นทุนเงินทุนของธุรกิจ เมื่อมีการกู้ยืมจากสถาบัน ประเทศที่มีอัตราดอกเบี้ยสูง ย่อมเป็นอุปสรรคต่อการทำการตลาดในสินค้าที่มีราคาแพง และมีการซื้อแบบผ่อนส่ง ปัจจัยทางเศรษฐกิจสำคัญที่มีผลกระทบต่อการตลาดระหว่างประเทศ หนึ่ง อัตราดอกเบี้ย หมายถึง อัตราดอกเบี้ยเงินกู้ เป็นตัวแปรทางเศรษฐกิจที่เป็นไปได้ทั้งต้นทุนและผลตอบแทน ดอกเบี้ยถือเป็นต้นทุนเงินทุนของธุรกิจ เมื่อมีการกู้ยืมจากสถาบัน ประเทศที่มีอัตราดอกเบี้ยสูง ย่อมเป็นอุปสรรคต่อการทำการตลาดในสินค้าที่มีราคาแพง และมีการซื้อแบบผ่อนส่ง สี่ ผลิตภัณฑ์มวลรวมของประเทศ หมายถึง มูลค่าตลาดของสินค้าและบริการขั้นสุดท้ายที่ถูกผลิตภายในประเทศในช่วงเวลานี้ ประเทศที่มี จี ดี พี สูงกว่าย่อมสะท้อนถึงระดับเศรษฐกิจที่เติบโตกว่า ห้า อัตราการว่างงาน หมายถึง ร้อยละของผู้ที่ไม่มีงานทำในแต่ละประเทศ ประเทศที่มีอัตราการว่างงานต่ำ สะท้อนถึงอำนาจซื้อที่เพิ่มขึ้น พร้อมประชากรส่วนใหญ่จะอยู่ในงานทำ เพราะประชากรส่วนใหญ่จะมีงานทำ แต่ถ้าเข้าไปในประเทศที่มีอัตราการว่างงานสูง ก็เสมือนกับเป็นอุปสรรคต่อการเพิ่มยอดขายให้ได้ตามเป้า หก ระดับรายได้ หมายถึง ระดับของรายได้จากการทำงานของประชากร มักส่งผลต่อการพัฒนาประเทศนั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อการกำหนดกลยุทธ์ราคาในแต่ละประเทศ เจ็ด นโยบายการเงินและการคลังของประเทศ หมายถึง นโยบายที่ธนาคารกลางใช้เป็นเครื่องมือในการควบคุมปริมาณเงินในประเทศ อัตราดอกเบี้ยและอัตราแลกเปลี่ยนของประเทศต่างๆ นโยบายการคลังจะเกี่ยวข้องกับอัตราภาษีของแต่ละประเทศ มีผลโดยตรงต่อกำไรสุทธิจากการดำเนินงานในแต่ละประเทศ แปด ราคาน้ำมันและพลังงานสำคัญ หมายถึง ราคาหน้าปั๊มของน้ำมันเป็นพลังงานที่สำคัญของทุกประเทศ และพลังงานไฟฟ้า พลังงานน้ำ ก๊าซธรรมชาติ และพลังงานทดแทนอื่นๆ ประเทศที่มีราคาพลังงานน้ำมันสูง ส่งผลให้ค่าขนส่งของบริษัทต่างๆ มีต้นทุนสูงตามไปด้วย ส่งผลให้กำไรลดลง เก้า ค่าแรง หมายถึง ค่าแรงขั้นต่ำในการทำงานของแต่ละประเทศ ค่าแรงเป็นต้นทุนในการดำเนินธุรกิจในประเทศต่างๆ ซึ่งรวมทั้งการดำเนินงานทางการตลาดในประเทศต่างๆด้วย ธุรกิจต้องจ่ายค่าแรงขั้นต่ำตามกฎหมายแรงงานของประเทศนั้นๆ ประเทศที่มีค่าแรงต่ำมักถูกเลือกเป็นแหล่งผลิตสินค้าของแต่ละระดับข้ามชาติที่มีบริษัทแม่อยู่ในประเทศที่มีค่าแรงสูง ระบบเศรษฐกิจของโลก หนึ่ง ระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยม คุณลักษณะสำคัญของระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยม หนึ่ง เอกชนมีสิทธิเสรีภาพในการครอบครองทรัพยากร และมีเสรีภาพในการจัดการกับทรัพยากรของตนเองได้ สอง เอกชนมีเสรีภาพในการประกอบการบริหารงาน และตัดสินใจจัดสรรปัจจัยการผลิตของตนเองได้ สาม ผู้บริโภคมีเสรีภาพในการบริโภคสินค้าและบริการ สี่ รัฐบาลทำหน้าที่คอยให้บริการและอำนวยความสะดวกแก่เอกชน แต่ไม่เข้าไปแทรกแซง ห้า มีการแข่งขันที่เสรี ดังนั้นราคาจึงใช้เป็นกลไกในการดำเนินธุรกิจได้ สอง ระบบเศรษฐกิจแบบสังคมนิยม คุณลักษณะสำคัญของระบบเศรษฐกิจแบบสังคมนิยม หนึ่ง เป็นระบบเศรษฐกิจที่มีการวางแผนโดยรัฐบาลทางด้านนโยบายและการปฏิบัติ สอง กิจกรรมการผลิตสำคัญที่มีขนาดใหญ่ภายใต้การควบคุมของรัฐ สาม รัฐจัดสรรปัจจัยการผลิตเพื่อให้เกิดประโยชน์แก่ส่วนรวม สี่ เน้นการยกมาตรฐานความเป็นอยู่ของประชาชนโดยรวมให้ดีขึ้น สาม ระบบเศรษฐกิจแบบคอมมิวนิสต์ คุณลักษณะสำคัญของระบบเศรษฐกิจแบบคอมมิวนิสต์ หนึ่ง รัฐเป็นเจ้าของปัจจัยการผลิต สาม รัฐกำหนดการผลิตสินค้าและบริการ สาม รัฐกำหนดราคาสินค้าและบริการ สี่ รัฐกำหนดให้ประชาชนบริโภคสินค้าและบริการตามความเหมาะสมและจำเป็น ห้า รัฐกำหนดการทำงานและค่าจ้างให้ประชาชน หก ประชาชนไม่มีเสรีภาพในการผลิตสินค้าและบริการ สี่ ระบบเศรษฐกิจแบบผสม คุณลักษณะสำคัญของระบบเศรษฐกิจแบบผสม หนึ่ง รัฐและเอกชนร่วมมือกันวางแผนพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ สอง เอกชนยังมีเสรีภาพในการครอบครองทรัพยากร สาม เอกชนมีเสรีภาพในการประกอบการ สี่ เอกชนมีเสรีภาพในการแข่งขัน ห้า รัฐบาลมีอำนาจในการเข้าไปแทรกแซงการกำหนดราคาสินค้า หก รัฐอำนวยความสะดวกแก่ผู้ประกอบการเอกชน โดยสร้างปัจจัยพื้นฐานทางด้านเศรษฐกิจที่ใช้ประโยชน์ต่อการดำเนินธุรกิจ เจ็ด ผู้บริโภคมีเสรีภาพในการบริโภคสินค้าและบริการ ระดับรายได้ของประชากรกับการตลาดระหว่างประเทศ การจัดระดับรายได้ของประเทศต่างๆในโลก หนึ่ง กลุ่มประเทศรายได้ต่ำ ประชากรมีรายได้เฉลี่ยต่ำกว่า สามหมื่นสองพัน บาทต่อปี ประเทศที่มีรายได้ต่ำหลายประเทศเกิดวิกฤตเศรษฐกิจ มีปัญหาทางสังคมและการเงิน จึงทำให้มีข้อจำกัดด้านโอกาสในการลงทุนและการผลิต บริษัทต่างๆ พากันหลีกเลี่ยงที่จะเข้าไปดำเนินงานทางการตลาด ส่วนใหญ่จะอยู่ในทวีปแอฟริกา สอง กลุ่มประเทศรายได้ปานกลางค่อนข้างต่ำ ประชากรมีรายได้เฉลี่ย สามหมื่นสองพันหนึ่ง ถึง หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน บาทต่อปี ตลาดผู้บริโภคในประเทศกลุ่มนี้มีการขยายตัวสูง ได้แก่ ประเทศพม่า ลาว อินโดนีเซีย และเวียดนาม เป็นประเทศกำลังพัฒนา มีความได้เปรียบในการแข่งขันทางด้านอุตสาหกรรมที่ใช้แรงงานเป็นหลัก สาม กลุ่มประเทศรายได้ปานกลางค่อนข้างสูง ประชากรมีรายได้เฉลี่ยระหว่าง หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันหนึ่ง ถึง สามแสนแปดหมื่นสองพัน บาทต่อปี ประชากรในประเทศเหล่านี้ลดกิจกรรมเกี่ยวข้องกับการเกษตร มุ่งเน้นเข้าสู่ภาคอุตสาหกรรม เช่น ประเทศมาเลเซีย บราซิล เม็กซิโก ตุรกี ประชากรในประเทศเหล่านี้มีระดับการอ่านออกเขียนได้สูง และมีระบบการศึกษาที่แข็งแรง บริษัทท้องถิ่นที่มีนวัตกรรมสามารถเข้ามาเป็นคู่แข่งที่สำคัญในตลาดระหว่างประเทศ สี่ กลุ่มประเทศรายได้สูง ประชากรมีรายได้เฉลี่ย สามแสนแปดหมื่นสองพัน บาทต่อปีขึ้นไป เป็นกลุ่มประเทศที่มีความก้าวหน้า มีการพัฒนาเป็นประเทศอุตสาหกรรม เช่น ประเทศสหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น เยอรมนี ฝรั่งเศส อังกฤษ แคนาดา และอิตาลี